สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาบำรุงต้นฤาษีผสมนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆค่ะ เคล็ดลับในการที่ให้ต้นของเขาสีสวย ขึ้นสีสวยสดตลอดข้ามปีเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ คือต้นฤาษีผสมนี้เขาชอบแดดค่ะ ชอบแดดจัดๆนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนขึ้นสีตามระดับแดดค่ะ ถ้าว่าเราวางไว้ในที่ร่มเขาก็จะมีสีซีด สีไม่เข้มนะคะ เหมือนอย่างเช่นใบล่างๆประมาณนี้นะคะ เขาจะออกใบเขียวๆ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะโดนแสงแดดค่ะ ส่วนใบข้างบนนี้สีจะเข้มสวยมากๆ ประมาณนี้นะคะ นี่คือโดนแดดจัดทั้งวันค่ะ เขาจะขึ้นสีตามระดับแดดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้เขาสูญพันธุ์นี้คือต้องพยายามหมั่นเด็ดยอดค่ะ เด็ดยอดแล้วก็มันตัดไปปักชำนะคะ เพราะว่าฤาษีผสมนี้ปักชำง่ายมากๆ ติดง่ายค่ะ เป็นจำพวกไม้อวบน้ำ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้ต้นของเขาโทรมเราก็ต้อง เด็ดยอด มีดอกก็พยายามเด็ดดอกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นโทรมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขามีดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อก็สามารถไว้ได้นะคะ แล้วก็พยายามมันเด็ดยอดตัดยอดไปปักชำค่ะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อได้ ต้นสองต้นนี้คือเขาอยู่ที่แดดนะคะ คือจะขึ้นสีสวยมากๆ แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสีที่ไม่เข้มก็วางไว้ในที่ร่มที่โดนแดดรำไรค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสีเข้มๆก็ควรวางเอาไว้ในที่โดนแดดนะคะ สีเข้มสวยมาก เหมือนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้วางไว้ในที่ร่มไม่ค่อยโดนแดดสักเท่าไหร่ค่ะ ใบของเขาก็จะเขียวๆนะคะ ไม่เข้มค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ควรบำรุงรดน้ำพรวนดินแล้วก็บำรุงด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะว่าบำรุงด้วยอะไรกันค่ะ มาค่ะ มาบำรุงต้นฤาษีผสมกันนะคะ ก็มีง่ายๆค่ะ ที่เพื่อนๆพอจะมีนะคะ ก็อันนี้ค่ะ น้ำนมค่ะ นมที่เรากินแล้วเหลือนะคะ บูดบูดเสียเสียเราอย่าทิ้งนะคะ นี่คือตัวที่ช่วยให้ต้นไม้พืชผักสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าจะเป็นต้นดอกไม้ต้นฤาษีผสมนะคะ อันนี้เป็นนมค่ะผสมน้ำ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีก็คือ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อย่าทิ้งนะคะนำไปตากแดดให้แห้งๆ แล้วก็นำมาทุบพอประมาณนี้ค่ะ สร้างแคลเซียมให้ต้นไม้เป็นอย่างดีเลยนะคะมาค่ะมาบำรุงต้นฤาษีผสมกันค่ะ พรวนดินให้เขาเล็กน้อยนะคะ ต้นฤาษีผสมนี้เป็นไม้ประดับโชว์ใบที่สวยมากๆ เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ ขยายพันธุ์ง่าย เลี้ยงง่าย ปักชำง่ายมากๆ ใบของเขาเด็ดออกบ้างก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูความสมบูรณ์ของเขา มีรากออกมาเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็โรยเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นี้สร้างแคลเซียมให้เป็นอย่างดี ประมาณนี้นะคะ อันนี้หักค่ะ อันนี้ประมาณนี้ก็สามารถไปปักชำได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำที่เราผสมน้ำนมหรือว่าน้ำเต้าหู้หรือว่า น้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ รดบำรุงต้นไม้บำรุงต้นฤาษีผสม แล้วก็นำไปวางให้เขาโดนแดดนะคะ เพื่อที่จะให้เขากัดสี ขึ้นสีได้สวยมากๆ แต่แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไม่สีจัดก็วางไว้ในที่แดดรำไรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นฤาษีผสม เสร็จแล้วค่ะ ต้นฤาษีผสมบำรุงต้นฤาษีผสมเสร็จแล้วค่ะ ด้วยน้ำนมกับเปลือกไข่นะคะ และนี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่จะ ดูแลต้นฤาษีผสมนะคะ คือให้เขาโดนแดดแล้วก็มันรดน้ำซาวข้าวน้ำนมหรือว่าน้ำหมักต่างๆก็ได้ แล้วก็พรวนดินใส่เปลือกไข่เล็กๆน้อยๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ